สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY ครับ วันนี้พาทุกคนมาดูลำโพงบลูทูธ DIY ไซส์มินินะฮะ ตัวนี้เป็นระบบ สองจุดหนึ่ง แยกซับวูฟเฟอร์ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีดอกซับวูฟเฟอร์หนึ่งดอกขนาด สาม นิ้วนะฮะ เล็กๆเลยนะครับ แล้วก็ดอกเสียงกลางขนาด สอง นิ้ว เสียงแหลมขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของตัวตู้เนี่ยก็จะเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ ตู้เขาเรียกว่าตู้เปิดนะครับ แล้วก็มี port ลมด้านล่างนะนี่ เป็น port ลมหน้านะครับ ไล่ลมออกมาประมาณนี้นะครับ ตู้เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยก็จะเป็นห้องปิดนะครับ เมื่อเราปิดข้างบนไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะกลายเป็นห้องปิดนะครับ ส่วนห้องเปิดเนี่ยก็จะมี port ลมออกมานะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แอมที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นแอมระบบ สองจุดหนึ่ง แยกซับนะฮะ แซด เค เอ็ม ที ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตำแหน่งการวางแอมเนี่ยก็จะวางอยู่ประมาณแบบนี้ ไหนเข้ามาก็วางขึ้นมานะครับ มีปุ่มปรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้วางแบตเตอรี่นี่ประมาณอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ต่อสายเข้าไปนะครับ มีสวิตช์มีรูชาร์จนะครับ ด้านหลังก็ปิดฝาหลังไปนะฮะ นี่เดี๋ยวคอยรอฟังเสียงกันนะฮะว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ระบบ สองจุดหนึ่ง มินินะฮะ แล้ว คอยติดตามกันครับ สวัสดีครับ